ค่ะคุณผู้ชมโรงแรมเขาจะเป็นสามชั้นนะคะ เราได้ห้องที่ สองศูนย์เก้า ก็เดินไป อ่า ตรงนี้เลย เราก็ไข ไขประตูก่อนนะ เดี๋ยวนะคะคุณผู้ชม แอนแอนเนี่ยเข้าไปพร้อมกัน อึ๊บ เปิดประตูมาใช้ระบบ เสียบกุญแจ โอเค หอบแล้วเดินขึ้นบันได <laughs> คุณผู้ชม อ้า ลืมถาม โอเคค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เข้ามามีแอร์ให้นะคะ แล้วก็มีหน้าต่างเป็นบานกระจก มีม่านแบบนี้ เอ่อ ไฟหัวเตียงติดไหมเนาะ เดี๋ยวลองก่อนนะคะ โอเค ไฟหัวเตียง แล้วก็
ปล่อยดอยให้ไม่ติดอ่ะมันมันอยู่ไหนอ่ะ
แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า ไม่เป็นไรเข้ามาก่อน เข้ามาก่อน เราปิดประตู อ่า แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็ จะแยกเปียกแห้งแล้วก็มีม่านด้วยค่ะคุณผู้ชม นะคะ แล้วก็ มีสบู่ มีหมวกอาบน้ำ แล้วก็มีแชมพูให้นะคะ ก็สะอาดอยู่นะคะคุณผู้ชม ผ้าเช็ดเท้าพับไว้ซะสวยงามนะคะ นี่เป็นเตียงคู่
เปิดลองเปิดน้ำหรือยังในหน่วยโรงแรมเมื่อคืนเปล่า
<laughs> โรงแรมเมื่อคืนสรุปซักแห้งไม่ได้อาบน้ำ
น้ำไม่มายันเช้า
น้ำไม่มายันเช้าเลย
เออ ลูกลูกค้าวิ่งวุ่นกันทั้งทั้งโรงแรมเลยสามสิบเจ็ดคน โอ้โห
<laughs> แล้วก็มีทีวี นะคะ อ่า มีโต๊ะ มีตู้กระ อ่า โต๊ะแป้งให้ มีกระจกให้เรียบร้อยนะคะ โอเคนะคะคุณผู้ชม มีเก้าอี้นั่งให้ ก็ ยังดีกว่าเมื่อคืนนะ
เออโรงแรมนี้นะดีดีกว่าดีกว่าโรงแรมเมื่อคืน
มีตู้เย็น มีตู้เย็น มีตู้เย็นมินิให้นะคะ แล้วก็โต๊ะเครื่องโต๊ะเครื่องแป้งนี่มีเก้าอี้นั่งให้แต่งหน้าแต่งตาได้
อัน อันนี้มันโรงแรมของจริงแต่ที่เมื่อคืนมันเป็นอพาร์ตเมนต์ หอพักนักศึกษาเอามาแปลงทำ
<laughs> หอพักนักศึกษา เดี๋ยวให้น้ำไว้สองขวดนะคะคุณผู้ชม เย็นอย่างเย็นแล้วด้วย โอเคนะคะคุณผู้ชมคะ ก็นี่คือโรงแรมอ่าไบหยกนะคะ อยู่ที่อ่าอำเภอเมืองนะ
อำเภอเมือง
แม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอน
อ่า อยู่ใกล้ๆกับถนนคนเดินเลยค่ะคุณผู้ชมคะ ก็ ใครมาพักได้โรงแรมคืนนี่ห้องไม่น่าจะเกินพันนะ น่าจะขายไม่เกินพัน โอเคนะคะ คุณผู้ชมคะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ
อืม
ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์อ๋อ
นี่
เจอไฟแล้ว มาสว่างตอนสุดท้ายนี่เอง <laughs> ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ ป้าพรขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องตามใจฉันนะคะ
เนี่ยแสงสว่างแล้วดูแล้วมีแสงมีเงาเออ
ใช่แสงสว่างก็ อ่ะ สว่างขึ้น เก็บภาพให้ดูอีกหน่อยหนึ่ง เมื่อกี้ไม่ค่อยสว่างเท่านี้นะ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ดูบรรยากาศรอบ
ใช่ อันนี้เป็นตอนกลางคืนนะที่เรามารีวิวห้องให้ดูเนี่ยมันมืดแล้ว ป้าพรกลับมาจากเดินถนนคนเดิน นะคะ โอเคนะคะ คุณผู้ชมคะ ขอบคุณมากค่ะ เอาไว้เจอกับป้าพรคลิปหน้านะคะ คลิปนี้บ๊ายบายแล้วค่ะ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ
ๆสองนาทีแล้วเหรอพรุ่งนี้ต่ออีกไง